เทคนิคการหารลงตัวนะคือมองปุ๊บต้องรู้ได้เลยทันที เทคนิคในการจะรู้ได้ว่าจำนวนเต็มที่เห็นสามารถหารด้วย สิบสาม ได้ลงตัวหรือไม่ นะก็ค่อนข้างจะพิสดารครับ คล้ายๆนะครับกับ การพิจารณาว่าจำนวนนั้นหารได้ลงตัวไหม ถ้าจำได้นะถ้าเป็นสมมติตัวเลข สาม แปด สี่ หนึ่ง หก เก้า ห้า ถ้าเราจะดูว่าจำนวนนี้หารด้วย ได้ลงตัวไหมจำได้ไหมครับ เราเอาหลักหลักหน่วยไปคูณสอง นะฮะ พอคูณสองได้สิบ เอาไปลบจากหลักที่เหลือ นะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถูกไหมอันนี้คือการดูว่าหารด้วยได้ลงตัวไหม การจะดูว่ามันหารด้วยสิบสามได้ลงตัวไหมตัวไหมเนี่ยนะครับ เอาหลักสุดท้ายเนี่ยนะครับอันนี้ไม่คูณสองนะครับ คูณสี่ โอเคไหมครับคูณสี่ ห้า สี่ได้ยี่สิบทีนี้ เอาไปบวกครับกับหลักที่เหลือ โอเคไหมครับเอาไปบวกกับหลักที่เหลือแล้วก็ทำ นะวนลูปครับทำซ้ำไปเรื่อยๆถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเป็นเลขสิบสามแสดงว่าจำนวนนั้น หารด้วยสิบสามได้ลงตัวแต่ถ้าไม่ใช่ก็แปลว่าจำนวนนั้นหารด้วยสิบสามได้ไม่ลงตัว เห็นไหมครับเพราะนั้นหลักการเนี่ยนะเอาเลขหลักสุดท้ายคูณสี่ในขั้นตอนแรก นะแล้วเอาผลที่ได้นะไปรวมกับหลักที่เหลือ แล้วก็ดูว่า สิ่งที่ได้นะถ้าถ้าเป็นเลขที่สิบสามหารลงตัวแสดงว่า จำนวนนั้นหารด้วยสิบสามลงตัวแต่ละข้อต่อไปนี้นะดูว่าหารด้วยสิบสามได้ลงตัวไหม กรณีเลขน้อยครับมองปุ๊บก็รู้เลยไม่ลงตัวแน่ อันนี้เลขน้อยครับ ห้าสิบสองเป็นหกสิบ ห้าสิบสามก็บวกไปอีกห้ามันนั้นลงครับ จำนวนนี้หารด้วยสิบสามลงตัวไหม นะ จำนวนหลักมันน้อยครับหารในใจดีกว่าไวกว่าสิบสามหารตัวนี้ได้หนึ่งครั้งใช่ไหมก็เหลือแปดครับหารไม่ลงตัวครับ เห็นไหมอ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะลองใช้เทคนิคกับข้อที่เหลือ นะ ทำยังไงครับ เอาเลขหลักสุดท้ายครับคูณสี่ ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบครับแล้วเอาไปบวกกับหลักที่เหลือ ได้เจ็ดสิบเก้า เลขเจ็ดสิบเก้าเนี่ยมันหารด้วยสิบสามเนี่ยหารได้ไม่ลงตัวเพราะฉะนั้นจำนวนนี้ก็ไม่ลงตัวครับ อันนี้สี่หลักครับเอาเลขหลักสุดท้ายคูณสี่ ก็ได้สี่ครับ แล้วเอาไปบวกกับหลักที่เหลือก็ได้สองร้อยเก้าสิบนะครับ สองร้อยเก้าสิบ นะฮะทำวนลูปอีกก็ได้ครับเอาหลักสุดท้ายคูณสี่ก็ได้ศูนย์นะฮะเอาไปบวก ก็ได้ยี่สิบเก้า นะฮะ สิบสามมันไปหารยี่สิบเก้าได้ไม่ลงตัวครับเพราะฉะนั้นจำนวนจำนวนนี้ก็หารด้วยสิบสามได้ไม่ลงตัวครับ จำนวนนี้เอาหลักสุดท้ายครับศูนย์ นะ คูณสี่ครับ นะก็ได้ศูนย์เอาไปบวก ก็ได้เก้าร้อยเจ็ดสิบหกนั่นแหละ นะพิจารณาต่อเอาหลักหน่วยคูณสี่ครับได้ยี่สิบสี่เอาไปบวกหลักที่เหลือ ได้เท่าไหร่หนึ่งสอง หนึ่ง อ่าทีนี้เหลือตรงนี้ครับหารด้วยสิบสามลงตัวไหมคิดในใจ นะ และหรือถ้าไม่คิดในใจนะเอาคิดต่อก็ได้ครับ สี่คูณหนึ่งได้สี่ เอาไปบวกนะได้สิบหกเพราะนั้นไม่ได้ครับไม่ลงตัว ตัวนี้ครับเอาสี่คูณหลักหน่วย สี่ แปด สามสิบสองเอาไปบวก ก็ได้ สี่ สี่ เก้า สี่ นะเอาสี่ไปคูณหลักหน่วยอีกสี่ สี่ สิบหกครับ ไปบวกหลักที่เหลือ ได้เท่าไหร่ห้า หก สี่ เอาสี่คูณหลักหน่วยอีกครับเป็นยี่สิบ เอาไปบวกได้หกสิบหก นะสิบสามหารไม่ได้ครับตอนนี้ ก็ไม่ได้ อ่าต่อไปตัวนี้ครับ เอาสี่คูณหลักหน่วยครับ หก สี่ ยี่สิบสี่ครับเอาไปบวกหลักที่เหลือ ก็ได้เป็นเก้า แปด สี่ แปด เอาสี่คูณหลักหน่วยครับแปด สี่ สามสิบสองเอาไปบวกกับหลักที่เหลือ บวกเป็นหก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งครับ เอาสี่ หก สี่คูณหก ยี่สิบสี่ครับ บวกหลักที่เหลือนะได้ ห้า สอง หนึ่ง อันนี้ก็คิดในใจได้แล้วนะถ้าไม่อยากคิดในใจอ้าวคูณสี่ต่อไปอีกครับ ห้า สี่ ยี่สิบเอาไปบวกหลักที่เหลือได้เท่าไหร่ครับ สามสิบสอง ก็ไม่ได้ครับ ต่อไปตอนนี้ สี่คูณหลักหน่วยได้สามสิบสองเอาไปบวกหลักที่เหลือก็ได้ หก หนึ่ง หก แปด หก เอาสี่คูณหลักหน่วยหก สี่ ยี่สิบสี่ครับไปบวกกับหลักที่เหลือ นะก็ได้สอง เก้า หนึ่ง หก สี่คูณหลักหน่วยครับได้แปดไปบวกหลักที่เหลือ ได้เจ็ด สอง หก เอาสี่คูณหลักหน่วยครับเจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ไปบวกหลักที่เหลือ ก็ได้เก้าสิบ เลขเก้าสิบ สิบสามหารไม่ได้ครับหารได้ไม่ลงตัว ก็สุดท้าย นะ หลักหน่วยครับหกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่ เอาไปบวกกับหลักที่เหลือ ได้สาม สอง แปด หนึ่ง เก้า สี่ เก้า สามสิบหกไปบวกกับหลักที่เหลือ ก็ได้เจ็ดนะฮะ หนึ่ง สาม สาม นะ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปดไปบวกกับหลักที่เหลือ นะก็ได้เก้า ห้า สาม สี่ เก้า สามสิบหก ไปบวกกับหลักที่เหลือ ได้ เจ็ดสิบเอ็ด นะ สิบสามคูณอะไรได้เจ็ดสิบเอ็ด ไม่มีนะครับก็ไม่ได้ครับ